รถไฟฟ้าไทยเหม็นเกินไปจริงหรือ เรื่องราวเลวร้ายเกี่ยวกับประเทศไทยที่ฉันได้ยินทำให้ฉัน ซึ่งเป็นนักศึกษาสาวชาวฝรั่งเศส ที่ใฝ่ฝันอยากเป็นนางแบบ รู้สึกกังวลใจในขณะที่เดินทางมายังประเทศไทย ในการมาเยือนครั้งแรกนี้ ฉันจะได้พบเจอกับภาพแบบไหนกันแน่ ท่ามกลางความคาดหวังและความกังวล การเดินทางของฉันก็ได้เริ่มต้นขึ้น สวัสดีค่ะ ฉันชื่อมารี เป็นนักศึกษาจากเมืองเลียง ประเทศฝรั่งเศส และเพิ่งเริ่มทำงานเป็นนางแบบ ฉันชอบแฟชั่นและศิลปะ และสนุกกับการได้สัมผัสวัฒนธรรมที่หลากหลายผ่านการเดินทาง แต่ถึงแม้ฉันจะเคยไปเที่ยวทั่วยุโรปและอเมริกา แต่เอเชียยังคงเป็นดินแดนที่ฉันไม่เคยไปเยือน โดยเฉพาะประเทศไทยที่ฉันสนใจมาได้สักพักแล้ว แต่ก็ยังมีความรู้สึกคลางแคลงใจอยู่ลึกๆ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะภาพลักษณ์ของประเทศไทยในความคิดของฉันค่อนข้างมีแต่ด้านลบ แน่นอนว่าหลายคนอาจนึกถึงวัดวาอารามที่สวยงาม ชายหาด หรือรอยยิ้มที่เป็นมิตร แต่สำหรับฉันแล้ว สิ่งที่กังวลคือเรื่องในชีวิตประจำวันมากกว่า เช่น ความสะอาดของบ้านเมือง หรือวิถีชีวิตของผู้คน จากที่เพื่อนๆเล่าให้ฟัง เขาบอกว่ารถไฟฟ้าในกรุงเทพนั้นแออัดอย่างไม่น่าเชื่อ และไม่ได้สะอาดอย่างที่คิด ตามซอกซอยก็ยังมีขยะอยู่เกลื่อนกลาด แค่ได้ยินแบบนี้ก็ทำให้ฉันรู้สึกไม่อยากไปซะแล้ว ไม่ใช่แค่นั้น ฉันได้ยินมาว่าคนไทยมีน้ำใจและยิ้มแย้ม แต่บางครั้งก็อาจรู้สึกได้ถึงความไม่จริงใจ แตกต่างจากฝรั่งเศสที่ผู้คนทักทายกันอย่างเป็นมิตรบนท้องถนน แต่ที่ไทยผู้คนต่างคนต่างเดิน ไม่ค่อยมีการสนทนาเกิดขึ้น นอกจากนี้ ฉันยังได้ยินมาอีกว่า สังคมไทยมีระบบอาวุโสที่เข้มงวด ทำให้การแสดงความคิดเห็นอย่างอิสระเป็นเรื่องยาก พอได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้ ฉันจึงมีภาพจำว่าประเทศไทยเป็นสังคมที่ค่อนข้างปิด เรื่องอาหารไทยเองก็น่ากังวลอยู่บ้าง ต้มยำกุ้งหรือผัดไทย เป็นที่นิยมในฝรั่งเศส ฉันจึงพอรู้จักชื่ออยู่บ้าง แต่ในความเป็นจริง อาหารไทยมีวัตถุดิบที่ไม่คุ้นเคย และรสชาติที่จัดจ้านมาก ฉันจึงไม่แน่ใจว่าจะถูกปากหรือเปล่า เมื่อเทียบกับอาหารฝรั่งเศสแล้ว อาจจะรู้สึกว่ารสชาติหนักเกินไป บอกตามตรงว่าฉันไม่รู้เลยว่าอาหารไทยจะเข้ากับฉันได้แค่ไหน แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็ยังอยากจะไปพิสูจน์ด้วยตาของตัวเอง วัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนไทยมีลักษณะอย่างไร ด้านลบที่ฉันกังวลนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ หรือว่าการได้สัมผัสด้วยตัวเองจะทำให้ฉันได้เห็นข้อดีของประเทศไทย ในฐานะคนที่รักการเดินทาง การท้าทายในดินแดนที่ไม่เคยไปเยือนเป็นสิ่งที่ฉันไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ฉันมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่มหาวิทยาลัย เธอชื่อหลี่ เป็นคนจีน เรามักจะคุยกันเรื่องการท่องเที่ยวและวัฒนธรรม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่หัวข้อเปลี่ยนเป็นเรื่องประเทศไทย เธอก็มักจะแสดงสีหน้าเย็นชาออกมาเสมอ วันก่อนขณะที่เรากำลังนั่งดื่มชากัน ฉันบอกเธอว่า ฉันอาจจะไปเที่ยวประเทศไทยนะ ทันใดนั้น สีหน้าของเธอก็บิดเบี้ยว และถอนหายใจออกมา มารีอย่าไปประเทศไทยเลยจะดีกว่า เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ฉันประหลาดใจและถามเหตุผล หลี่ทำหน้าเหมือนรู้ดีแล้วเริ่มอธิบายว่า ก็เพราะว่าประเทศไทยนะเป็นประเทศที่สวย แต่รูปจูบไม่หอมยังไงล่ะ อย่างเช่น เขาว่ากันว่าตามถนนในกรุงเทพขยะน้อยใช่ไหม แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลย โดยเฉพาะถนนในกรุงเทพมีทั้งก้นบุหรี่และหมากฝรั่งเกลื่อนไปหมด แล้วก็ไม่มีใครเก็บกวาดด้วย ถนนหลักอาจจะดูสะอาดอยู่บ้าง แต่พอเข้าซอยไปหน่อยก็จะเจอกับขวดน้ำพลาสติก ถุงขนมทิ้งเกลื่อนกลาด บางทีใต้พากัมมากพาโอมิครอน ก็มีของกินที่กินเหลือทิ้งไว้อีก เธอขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจ แต่ฉันเคยได้ยินมาว่าบ้านเมืองเขาดูสะอาดมากเลยนะ ฉันพูดอย่างสับสน หลี่สวนกลับทันที นั่นมันก็แค่ภาพลักษณ์ภายนอก คนไทยน่าแคร์สายตาคนอื่นจะตายไป ก็เลยพยายามทำให้สถานที่ที่คนผ่านเยอะๆดูดีไว้ก่อน แต่พอลับตาคนหน่อย ขยะก็ถูกทิ้งไว้เกลื่อนกลาดเลยล่ะ พวกเขาคงอยากให้นักท่องเที่ยวเห็น แต่ภาพลักษณ์ที่สะอาดของประเทศไทย แต่ความจริงมันไม่ใช่เลย บางทีถุงขยะที่ถูกทิ้งไว้ริมถนน ก็ขาดจนของข้างในกระจายออกมา ฉันเคยเจอครั้งหนึ่ง เหม็นจนเดินผ่านแถวนั้นไม่ได้เลย เมื่อได้ฟังเรื่องของเธอ ฉันก็รู้สึกตกใจเล็กน้อย แม้ว่าในฝรั่งเศสเองก็มีปัญหาเรื่องความสะอาดของบ้านเมือง แต่ภาพลักษณ์ของประเทศไทย คือหนึ่งในประเทศที่สะอาด และมีระเบียบที่สุดในภูมิภาค หากเรื่องที่หลีเล่าเป็นความจริง ก็คงต้องบอกว่าน่าผิดหวังมาก เธอยังคงเล่าเรื่องความแออัดและความสะอาดของรถไฟฟ้าต่อ แล้วรถไฟฟ้าที่ไทยก็น่ากลัวมากนะ คนเบียดเสียดกันแน่นจนในรถมีแต่กลิ่นเหงื่อ และรอยเครื่องดื่มที่หกเลอะเทอะ แล้วฉันเคยได้ยินมาว่าตอนชั่วโมงเร่งด่วน มีคนทิ้งขยะจากเครื่องดื่ม หรือของกินที่เอาขึ้นไปไม่ได้ไว้เกลื่อน แต่ก็ไม่มีใครคิดจะเก็บเลย ที่แย่ที่สุดคือบางทีมีคนแอบเอาของกินที่เหลือไปยัดไว้ ตามซอกเบาะด้วย มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันถามด้วยความตกใจ หลี่ยิ่งพูดอย่างมีอารมณ์ ใช่แล้ว คนไทยชอบพูดว่าไม่ควรกิน หรือดื่มในที่สาธารณะ แต่นั่นมันก็แค่คำพูดสวยหรู เพื่อให้ภาพลักษณ์ดีในสายตานักท่องเที่ยวเท่านั้นแหละ ความจริงแล้ว มีคนเอาเครื่องดื่มขึ้นไปทำหก แล้วปล่อยทิ้งไว้เยอะแยะไป เด็กทำของตกก็ปล่อยไว้อย่างนั้น ในรถไฟฟ้าทั้งแออัดจนหายใจไม่ออก แถมกลิ่นก็แย่มาก คนรู้จักของฉันคนหนึ่งเคยเล่าว่า พอขึ้นรถไฟฟ้าไปเจอคนข้างๆตัวเหม็นเหงื่อจนทนไม่ไหวเลย ยิ่งฟังหลี่พูด ความคาดหวังที่ฉันมีต่อประเทศไทย ก็ยิ่งลดน้อยลง และความกังวลก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นสำหรับคนรักการเดินทางอย่างฉัน การได้สัมผัสวัฒนธรรมที่แตกต่างคือความสุขอย่างหนึ่ง แต่ประเทศไทยที่หลี่เล่าให้ฟังนั้น มีแต่ภาพของความสกปรกและน่าอึดอัด ราวกับจะรู้ว่าฉันกำลังคิดอะไรอยู่ หลี่ยิ้มอย่างมีเลศไหนแล้ว พูดขึ้นมาเหมือนเพิ่งนึกไอเดียดีๆ ออกนี่ มารีไหนๆ ก็จะไปเที่ยวแล้ว ทำไมไม่แวะมาเที่ยวจีนก่อนล่ะ อย่าเพิ่งรีบไปไทยเลย ฉันว่าเธอควรจะมาสัมผัสเอเชียที่แท้จริงก่อน แล้วค่อยไปไทยก็ยังไม่สายนะ เธอเสนออย่างมั่นใจ เอเชียที่แท้จริงเหรอ ฉันถามกลับ เธอทำหน้าภูมิใจแล้วพูดต่อ ใช่ จีนนี่แหละ คือเอเชียที่แท้จริง ไม่เหมือนประเทศไทยเลย ทั้งประวัติศาสตร์และความยิ่งใหญ่ มันคนละระดับกันเลยนะ พวกเราคนจีนมีวัฒนธรรม และความงดงามที่แท้จริง อีกอย่าง ที่เที่ยวก็เยอะ นักท่องเที่ยวจากฝรั่งเศสก็มากันเยอะแยะ รับรองว่าเธอต้องชอบแน่ เธอเริ่มเล่าว่าประเทศจีนนั้น ยอดเยี่ยมเพียงใด ทั้งกำแพงเมืองจีนอันกว้างใหญ่ที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก สวนโบราณที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน หรือเมืองใหญ่อย่างเซี่ยงไฮ้และปักกิ่งที่มีทิวทัศน์ อันงดงามผสมผสาน ระหว่างประวัติศาสตร์ และความทันสมัย เธอย้ำว่าที่ประเทศไทยไม่มีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ หรือสถานที่ท่องเที่ยวที่อลังการแบบนี้หรอกนะ มาสัมผัสความสุดยอดของเอเชียที่จีนก่อน แล้วถ้ายังอยากไปประเทศไทยอยู่จริงๆ ค่อยไปก็ได้นี่ แบบนั้นเธอจะได้เห็นความแตกต่างระหว่างจีนกับไทยได้ชัดเจนเลย เธอกล่าวต่อ มีเที่ยวบินตรงจากฝรั่งเศสด้วยนะ แล้วจะต่อไปไทยก็สะดวกดีออก แถมฉันจะพาเที่ยวเองด้วย ข้อเสนอนี้ทำให้ฉันเริ่มใจอ่อน อันที่จริงจีนก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ฉันสนใจมาตลอด การได้สัมผัสเมืองที่มีประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์เป็นสิ่งที่น่าดึงดูดใจสำหรับคนรักการเดินทางอย่างฉัน ยิ่งมีหลี่คอยนำทาง ก็ยิ่งทำให้รู้สึกอุ่นใจ การมีเพื่อนไปด้วยน่าจะทำให้เข้าใจวัฒนธรรมท้องถิ่นได้ลึกซึ้งขึ้น และการมีไก่ที่รู้ลึกรู้จริงก็ทำให้สบายใจ แล้วอีกอย่างนะ การมาจีนก่อนไปไทย จะทำให้เธอได้รู้จักเอเชียที่แท้จริงในหลาย ๆ ด้าน พอเธอเข้าใจวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของจีนแล้ว เธอจะรู้เลยว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เล็กแค่ไหน และจะเข้าใจว่าความภาคภูมิใจของเรานั้น ยิ่งใหญ่เพียงใด หลี่กล่าวเสริม ที่จีนมีอาหารต้นตำรับ ทิวทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ และประเพณีที่งดงาม คนที่มาจากฝรั่งเศสต้องมาเห็นสักครั้ง ฉันพูดได้อย่างมั่นใจเลย ขณะที่ฟังเธอพูดอย่างกระตือรือร้น ฉันก็เริ่มรู้สึกว่าการไปเยือนประเทศจีนนั้น อาจจะคุ้มค่ากว่าประเทศไทย ตอนแรกฉันสนใจประเทศไทยมากกว่า แต่เสน่ห์ของประเทศจีนที่หลี่เล่าอย่างมั่นใจ ก็ทำให้ฉันคล้อยตาม จนความคาดหวังที่มีต่อประเทศไทยค่อยๆเลือนหายไป งั้นก็ได้ ฉันจะไปเที่ยวจีนกับหลี่ก่อน ฝากเธอพาเที่ยวด้วยนะ เมื่อฉันตอบตกลง หลี่ก็ยิ้มอย่างพึงพอใจ รับรองว่าเธอต้องสนุกแน่ เตรียมตัวไว้ได้เลย ที่นั่นมีวัฒนธรรมที่แท้จริง และทิวทัศน์ที่ยิ่งใหญ่รอเธออยู่ ไม่เหมือนประเทศไทยหรอก เธอกล่าวอย่างหนักแน่น และแล้ว ฉันก็ได้วางแผนเดินทางไปประเทศจีนกับหลี่ก่อนที่จะไปประเทศไทย วันที่ต้องเดินทางออกจากฝรั่งเศส ฉันก้าวขึ้นเครื่องบินมุ่งหน้าสู่ประเทศจีนพร้อมกับความกังวลและความตื่นเต้นระคนกัน หลี่บอกว่าจะพาไปดูเอเชียที่แท้จริง ทำให้ฉันใจเต้นกับภาพบ้านเมือง และวัฒนธรรมของจีนที่จะได้เห็น แต่ก็อดประหม่าไม่ได้ หลังจากหลับตาไปครู่หนึ่งบนเครื่องบิน ในที่สุดก็เดินทางมาถึงประเทศจีน ฉันได้พบกับหลี่ที่มารอรับที่สนามบินอีกครั้ง เธอกล่าวต้อนรับด้วย รอยยิ้มกว้างว่ายินดีต้อนรับสู่ประเทศจีน หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนต่างๆ และออกมาข้างนอก เสียงจอแจของเมืองที่เปี่ยมด้วย ชีวิตชีวาก็ดังเข้ามาในหู ทำให้ฉันรู้สึกว่าการผจญภัยในดินแดนต่างถิ่นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ทันทีที่ถึงประเทศจีน หลี่ก็พาฉันเที่ยวชมใจกลางเมืองปักกิ่ง เธอนำทางฉันไปยังที่ต่างๆ พร้อมกับพูดอย่างกระตือรือร้นว่า นี่แหละ เอเชียที่แท้จริง แม้ว่าสถาปัตยกรรมทางประวัติศาสตร์และทิวทัศน์อันงดงามจะน่าประทับใจ แต่หลังจากเดินไปได้สักพัก ฉันก็ต้องพบกับประสบการณ์ที่ไม่คาดคิดจนน่าตกใจ สิ่งแรกที่สังเกตได้คือกลิ่นเฉพาะตัวที่ลอยคละคลุ้งไปทั่วทั้งเมือง กลิ่นรุนแรงคล้ายความชื้นปะทะจมูกจนแทบสำลัก มันไม่ใช่แค่กลิ่นอาหารหรือเครื่องเทศ แต่ยังมีกลิ่นไอเสียและกลิ่นคล้ายของเน่าเสียปะปนอยู่ด้วย ยิ่งเดินไปก็ยิ่งรู้สึกเหมือนกลิ่นต่างๆ ซ้อนทับกันหนาขึ้น นี่หลี่ กลิ่นแบบนี้มันเป็นปกติเหรอ ฉันถามอย่างกล้าๆกลัวๆ เธอตอบอย่างเรียบเฉยว่า นี่แหละคือชีวิตชีวา สำหรับเธอแล้วมันอาจเป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับฉันมันคือความรู้สึกแปลกประหลาดอย่างรุนแรง เมื่อเดินต่อไป ฉันก็สังเกตเห็นขยะนานาชนิดทิ้งเกลื่อนกลาดอยู่ริมถนน ขวดน้ำที่ดื่มแล้ว หรือถุงขนมถูกทิ้งอย่างไม่ใส่ใจ และแทบจะหาถังขยะไม่เจอเลย ตามซอยมืดๆ มีกองขยะสุมอยู่ โดยไม่มีทีท่าว่าจะมีใครมาเก็บกวาด บนพื้นเต็มไปด้วยคราบแห้งกรังและเศษอาหาร ทำให้ฉันต้องเดินช้าลงโดยไม่รู้ตัว ตรงนั้นก็มีขยะ ฉันพึมพำ เธอพูดอย่างภูมิใจว่า ที่จีนเราไม่ใส่ใจเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้หรอก ความอิสระแบบนี้ดีออกใช่ไหม แต่สำหรับฉันแล้ว มันไม่รู้สึกว่าเป็นอิสระเลยสักนิด จากความคุ้นเคยกับความสะอาด และความเป็นระเบียบในฝรั่งเศส ที่นี่ทำให้ฉันรู้สึกว่าไม่ถูกสุขลักษณะอย่างยิ่ง ที่น่าตกใจยิ่งกว่า คือสภาพของห้องน้ำสาธารณะ เมื่อฉันจะเข้าห้องน้ำใกล้แหล่งท่องเที่ยว ทันทีที่เปิดประตู กลิ่นแอมโมเนียรุนแรง ก็พุ่งเข้าจมูกจนต้องกลั้นหายใจ อุปกรณ์ต่างๆ ก็เก่า พื้นเต็มไปด้วยน้ำ และสิ่งสกปรกกระเซ็นไปทั่ว ไม่มีการทำความสะอาดที่ดีพอ ฉันลังเลที่จะเข้าไป และสุดท้ายก็ตัดสินใจไม่ใช้ห้องน้ำแล้วเดินออกมา ต่อมา ลีบอกว่าจะพาไปดูรถไฟใต้ดินของจีน เธอจึงนำทางฉันไปที่สถานีรถไฟ ขณะที่ยืนรอรถไฟบนชานชาลาด้วยความคาดหวัง และความกังวลเล็กน้อย เมื่อประตูรถไฟเปิดออก กลิ่นรุนแรงก็โชยออกมาทันที ทันทีที่ก้าวเข้าไป กลิ่นนั้นก็ยิ่งรุนแรงขึ้นจนฉันแทบอยากจะกลั้นหายใจ มันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวที่บอกไม่ถูก คล้ายกลิ่นเหงื่อและความชื้นที่ฝังแน่น ผสมกับกลิ่นอาหารที่ลอยมาเป็นครั้งคราว นอกจากนี้ กลิ่นที่ติดอยู่ตามเบาะและพื้นก็ยิ่งทำให้รู้สึกไม่ถูกสุขลักษณะ หลี่ มันเหม็นไปหน่อยไหม ฉันกระซิบถาม เธอตอบอย่างเรียบเฉยว่า นี่แหละคือความสมจริงของเอเชีย แต่สำหรับฉันแล้ว มันไม่ใช่ความสมจริง แต่เป็นความไม่น่าอภิรมย์อย่างยิ่ง ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือความแตกต่างของกฎระเบียบในรถไฟ ที่จีนมีคนเปิดดูวิดีโอจากสมาร์ทโฟนเสียงดัง หรือคุยโทรศัพท์กันเป็นเรื่องปกติทำให้ภายในรถไฟเต็มไปด้วยเสียงจอแจตลอดเวลา แม้ในฝรั่งเศสจะมีคนคุยกันบ้าง แต่ก็ไม่เคยเจอเสียงดังขนาดนี้ มันแตกต่างจากความเป็นระเบียบในรถไฟที่ฉันจินตนาการไว้อย่างสิ้นเชิง บอกตามตรงว่าฉันตกใจมาก จากประสบการณ์เหล่านี้ ฉันเริ่มตั้งคำถามกับคำว่า เอเชียที่แท้จริง ที่หลี่เคยพูดถึง ความยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของจีนที่เธอกล่าวอ้างนั้นมีอยู่จริง แต่ภาพความเป็นจริงในเมืองกลับแตกต่างจากภาพลักษณ์นั้นอย่างสิ้นเชิง ฉันรู้สึกเหนื่อย ล้ากับกลิ่นรุนแรงของรถไฟ และความสกปรกของเมือง จนเผลอพูดกับหลี่ไปตรงๆว่า เมืองในจีนนี่สกปรกกว่าที่คิดไว้นะ แม้จะประทับใจในสถานที่ท่องเที่ยว และสถาปัตยกรรมทางประวัติศาสตร์ แต่ขยะที่เห็นได้ชัด และกลิ่นรุนแรงก็ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจ แต่คำพูดของฉันกลับทำให้หลี่ขมวดคิ้วด้วยความประหลาดใจ และมองมาด้วยสีหน้าคล้ายรำคาญก่อน จะพูดอย่างหนักแน่นว่า ถ้าอย่างนั้นเธอต้องห้ามไปประเทศไทยเด็ดขาดเลยนะ มารี ประเทศไทยนะ แย่ยิ่งกว่าจีนเสียอีก เธอโน้มตัวเข้ามาใกล้และกระซิบว่ารถไฟฟ้าที่กรุงเทพตอนเช้าๆน่ะ มันคืนรกดีๆนี่เอง ทั้งเหม็นเหงื่อจนหายใจไม่ออก กลิ่นเหม็นอับคลุ้งไปทั่วเลย เรื่องความสะอาดนะ อย่าไปหวังเลย แล้วยังต้องไปยืนเบียดเสียดกันในพื้นที่แคบๆ โดยที่ทุกคนทำหน้าไร้อารมณ์อีก ฉันตกใจกับคำพูดของเธอ แต่ฉันได้ยินมาบ่อยนะ ว่าประเทศไทยสะอาดและมีระเบียบ ในหนังสือนำเที่ยวก็บอกว่าเป็นประเทศที่สุภาพเรียบร้อย หลี่ถอนหายใจยาว มองฉันเหมือนกำลังมองเด็กที่ไม่รู้อะไรเลย นั่นมันก็แค่ภาพลวงตาที่สร้างไว้สำหรับนักท่องเที่ยวเท่านั้นแหละ ความจริงแล้วเมืองในไทยก็สกปรกมาก โดยเฉพาะในรถไฟฟ้าที่แย่จริงๆ มีแต่คนตัวเหม็นเหงื่ออัดกันแน่น อากาศก็ไม่ถ่ายเท ไม่สบายตัวเลยสักนิด เธอยืนยันว่ารถไฟฟ้าที่ไทยเทียบกับของจีนไม่ได้เลย และบอกอย่างมั่นใจว่า เที่ยวแค่จีนก็เพียงพอแล้ว มารี ฉันเตือนเธอจริงๆ นะว่าอย่าไปประเทศไทยเด็ดขาด เธอพูดกำชับเป็นครั้งสุดท้าย คำพูดที่หนักแน่นของเธอทำให้ฉันไม่สามารถปัดเป่าความกังวลออกไปได้ และแผนการเดินทางไปประเทศไทยของฉัน ก็ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความกังวลใจมากขึ้นเรื่อยๆ เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันเดินทางมาถึงประเทศไทย พร้อมกับความกังวลใจ เรื่องที่หลี่เล่าให้ฟัง ยังคงเวียนอยู่ในหัวทำให้ฉันรู้สึกหนักใจ ขณะก้าวเท้าลงสู่สนามบินสุวรรณภูมิ แต่ทันทีที่ลงจากเครื่อง สิ่งแรกที่ฉันเห็นคือสภาพแวดล้อมที่สะอาดและเป็นระเบียบอย่างน่าทึ่ง พื้นสนามบินถูกขัดจนเงาวับ แสงธรรมชาติที่ส่องผ่านหน้าต่างสะท้อนเป็นประกายราวกับกระจก ฉันอดคิดในใจไม่ได้ว่า ไม่ค่อยได้เห็นสนามบินที่สะอาดขนาดนี้มาก่อนเลย ไม่มีขยะให้เห็นแม้แต่ชิ้นเดียว และอากาศก็รู้สึกสดชื่น นี่คือภาพที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง กับที่หลีบอกว่าสกปรกและเหม็น ตอนนั้นเองที่ฉันเริ่มรู้สึกเป็นครั้งแรกว่าคำพูดของเธออาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริง หลังจากรับกระเป๋าและผ่านด่านตรวจคนเข้าเมือง ความประหลาดใจก็ยังคงมีอยู่ต่อไป เจ้าหน้าที่สนามบินทุกคนแต่งกายเรียบร้อย และให้บริการอย่างสุภาพด้วยรอยยิ้ม แม้แต่เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง ก็ไม่ได้มีท่าทีบึ้งตึงอย่างที่คิด แต่กลับทักทายอย่างอ่อนโยนว่า ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ในวินาทีนั้นฉันรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าได้รับการต้อนรับในฐานะนักท่องเที่ยว ที่หลีเคยบอกว่าคนไทยเย็นชา ไม่สนใจชาวต่างชาติ แต่คนไทยที่ฉันเจอตรงหน้ากลับแสดงท่าทีที่อบอุ่น เมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนต่างๆ และเดินสำรวจในสนามบิน ฉันเห็นป้ายบอกทาง และโปสเตอร์สไตล์ไทยๆติดอยู่ทั่วทุกที่ มีคำแนะนำเป็นภาษาอังกฤษและภาษาจีน ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าใจง่าย การใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้มีให้เห็นอยู่ทุก ที่ทำให้ฉันเริ่มสงสัยว่าประเทศไทยไม่เป็นมิตรจริงหรือ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อแวะเข้าห้องน้ำในสนามบิน ฉันก็ต้องพบกับความแตกต่างทางวัฒนธรรมอีกครั้ง ห้องน้ำสะอาดอย่างน่าทึ่ง มีอุปกรณ์ครบครัน และออกแบบมาให้ใช้งานสะดวกสบาย มันเหมือนกับคนละโลกเมื่อเทียบกับประสบการณ์ในประเทศจีน จนฉันต้องเบิกตากว้าง การทำความสะอาดก็ทั่วถึงมาก พื้นไม่มีหยดน้ำแม้แต่หยดเดียว แถมยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆ อีกด้วย ช่างแตกต่างจากภาพห้องน้ำที่สกปรกและใช้งานลำบากที่หลี่เล่าให้ฟังโดยสิ้นเชิง ภาพลักษณ์ที่เคยได้ยินมาค่อยๆ ถูกลบล้างไป นอกจากนี้เมื่อไปที่เคาน์เตอร์ เพื่อซื้อตั๋วรถไฟฟ้าเข้าเมือง พนักงานก็ให้บริการอย่างสุภาพ เมื่อฉันถามเกี่ยวกับราคาและวิธีการใช้งาน เขาก็อธิบายด้วยรอยยิ้มอย่างใจดีทำให้ฉันรู้สึกสบายใจ คนไทยที่ต่อแถวอยู่รอบๆ ก็ยืนรอกันอย่างเงียบๆ และเป็นระเบียบ การได้เห็นพฤติกรรมที่เป็นระเบียบ และการรึกซิกต่อผู้อื่นเช่นนี้ทำให้ฉันยิ่งรู้สึกสับสน และประหลาดใจกับภาพความวุ่นวายไร้ ระเบียบที่หลี่เคยเล่าให้ฟัง ด้วยความที่ได้ยินมาว่า รถไฟฟ้าในประเทศไทยทั้งแออัดและเหม็น ฉันจึงยังคงกังวลอยู่บ้างในการใช้บริการครั้งแรก ดังนั้น วันนั้นฉันจึงตัดสินใจใช้บริการแท็กซี่ไปยังโรงแรมแทน เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากเดินทางมาถึงประเทศไทย ฉันตัดสินใจที่จะลองใช้บริการรถไฟฟ้าเป็นครั้งแรก รถไฟฟ้าของไทย ที่หลีบอกว่าทั้งแออัดและเป็นแหล่งรวมของความไม่น่าอาภิรมย์นั้น จะเป็นจริงอย่างที่ว่าหรือไม่ ฉันรู้สึกทั้งกังวลและสงสัยระคนกันไป อย่างไรก็ตาม ฉันเลือกที่จะหลีกเลี่ยงช่วงเวลาเร่งด่วน และลองใช้บริการในช่วงสายๆที่คนไม่เยอะ ขณะที่ยืนรอรถไฟฟ้าบนชานชาลา ฉันก็รู้สึกได้ถึงความแตกต่างในทันที ผู้โดยสารชาวไทยยืนต่อแถวกันอย่างเป็นระเบียบ และรอรถไฟฟ้าอย่างเงียบสงบ ไม่มีความวุ่นวายจอแจ ทุกคนต่างรักษาระยะห่างของตัวเอง ผู้คนที่ยืนต่อแถวอยู่บ้าง ก็ก้มหน้ามองสมาร์ทโฟน บ้างก็อ่านหนังสือเงียบๆ ราวกับกำลังอยู่ในโลกส่วนตัว ไม่เหมือนกับรถไฟในฝรั่งเศส หรือจีนที่มักจะเห็นภาพผู้คนแย่งกันขึ้นรถ แต่ที่นี่กลับตรงกันข้าม บรรยากาศเงียบสงบอย่างน่าประหลาด ในที่สุดรถไฟฟ้าก็มาถึง ฉันเดินตามแถวเข้าไปในขบวน สิ่งแรกที่สังเกตเห็นคือความสะอาดที่น่าทึ่ง พื้นไม่มีขยะแม้แต่ชิ้นเดียว เบาะที่นั่ง และราวจับก็ได้รับการดูแลอย่างดี นอกจากนี้อากาศภายในยังสดชื่นมาก ไม่ได้กลิ่นเหม็นอับอย่างที่หลีเคยบอกเลยแม้แต่น้อย กลับมีกลิ่นหอมอ่อนๆลอยมา ทำให้ความตึงเครียดของฉันค่อยๆผ่อนคลายลง เมื่อสังเกตพฤติกรรมของผู้โดยสารชาวไทย ฉันก็ยิ่งประหลาดใจ พวกเขาพยายามรักษาระยะห่าง เพื่อไม่ให้ร่างกายสัมผัสกับคนที่ยืนอยู่ข้างๆ และปรับเปลี่ยนท่าทางเล็กน้อย คนที่ยืนอยู่ตรงทางเดิน ก็คอยหลีกทางให้คนอื่นอย่างเป็นธรรมชาติ การได้เห็นความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินี้ ทำให้ฉันอดสงสัยไม่ได้ว่า นี่หรือคือรถไฟฟ้าที่ไร้ระเบียบของไทยที่หลี่เคยพูดถึง ท่ามกลางความเงียบและความสุภาพของผู้โดยสารชาวไทย ฉันเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่ได้ยินมาเกี่ยวกับรถไฟฟ้าของไทยนั้น แตกต่างจากความเป็นจริงโดยสิ้นเชิง ความเป็นระเบียบและความเงียบสงบนี้ แตกต่างจากรถไฟในฝรั่งเศสหรือจีนอย่างสิ้นเชิง มันเป็นประสบการณ์ที่เหมือนอยู่คนละมิติ ทำให้ใจของฉันรู้สึกสงบและปลอดภัย ต่อมาฉันตัดสินใจไปเยือนในช่วงเวลาเร่งด่วน ฉันนึกถึงคำพูดของหลี่ และกังวลว่าถ้ามันเหม็นจนทนไม่ไหวจริงๆจะทำอย่างไร แต่ความอยากรู้อยากเห็นที่จะได้พิสูจน์ชั่วโมงเร่งด่วนของไทยด้วยตาตัวเองนั้นมีมากกว่า เมื่อมาถึงสถานีก็มีผู้คนจำนวนมากยืนรออยู่บนชานชาลาแล้ว ความตึงเครียดของฉันค่อยๆเพิ่มขึ้น และเมื่อรถไฟฟ้ามาถึงขยมและประตูเปิดออก ฉันก็ได้เห็นภาพผู้โดยสารทยอยกันเข้าไปในขบวน แต่มันไม่ใช่ภาพการแย่งกันเข้าไปอย่างที่ฉันจินตนาการไว้ แต่กลับเป็นการเคลื่อนตัวของแถวที่เป็นระเบียบและเงียบสงบ แม้จะมีการเบียดเสียดกันบ้าง แต่ผู้คนที่ไม่รู้จักกันกลับเยื้องทางให้กัน ไม่มีใครส่งเสียงดัง ทุกคนต่างหาที่ยืนของตัวเองอย่างใจเย็น ฉันตกตะลึงกับภาพที่เห็น และค่อยๆ รู้สึกว่ามีบางอย่างในใจกำลังเปลี่ยนไป ภายในรถไฟฟ้าแออัดมากจริงๆ เต็มไปด้วยผู้คน แต่กลับไม่มีกลิ่นเหม็นจนหายใจไม่ออกอย่างที่หลี่บอกเลย แม้แต่น้อย ตรงกันข้าม แม้จะแออัด แต่อากาศกลับรู้สึกปลอดโปร่ง และที่น่าประทับใจที่สุดคือความเงียบสงบโดยรอบ ทุกคนต่างเงียบเยียบ ก้มหน้าใช้สมาร์ทโฟน หรืออ่านหนังสือ บรรยากาศมีความตึงเครียดเล็กน้อย แต่มันไม่ใช่ความรู้สึกที่ไม่ดี กลับรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม ที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศนี้ คนไทยที่อยู่รอบๆแม้ร่างกายจะใกล้ชิดกันแค่ไหน ก็ไม่มีใครแสดงสีหน้าไม่พอใจ ตรงกันข้าม กลับพยายามรักษาสมดุลอย่างเงียบเยียบเพื่อไม่ให้ร่างกายเบียดเสียดกันเกินไป หากมีใครสะพายกระเป๋าอยู่ คนข้างๆ ก็จะขยับหลบให้เล็กน้อยอย่างเป็นธรรมชาติ การรึกซิกที่เกิดขึ้น โดยไม่ต้องเอ่ยคำพูดนี้ เป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยเห็นในประเทศอื่น ๆ ที่เคยไปเยือนมาก่อน ฉันค่อยๆ ตระหนักว่าภาพความไร้ระเบียบ และกลิ่นเหม็นของประเทศไทยที่หลี่เล่าให้ฟังนั้น แตกต่างจากความเป็นจริงที่ฉันเห็นด้วยตาตัวเอง อย่างสิ้นเชิง จริงอยู่ที่รถไฟฟ้าของไทยแออัด แต่ในนั้นกลับมีความเป็นระเบียบ และหัวใจที่เห็นนอกเห็น ใจผู้อื่น ทุกคนต่างแบ่งปันพื้นที่นั้น อย่างเงียบสงบ ในวินาทีนั้นเอง ทัศนคติของฉันที่มีต่อประเทศไทย ก็ค่อยๆ เปลี่ยนไป และฉันเริ่มคิดว่าสิ่งที่หลี่พูดอาจจะเป็นเพียงอคติของเธอเท่านั้น ฉันอดไม่ได้ที่จะประทับใจในความเงียบสงบที่อบอุ่น ความสะอาด และพื้นที่ที่เต็มไปด้วยการรึกซิก ซึ่งเกิดจากผู้โดยสารที่ไม่รู้จักกัน หลังจากประทับใจกับประสบการณ์บนรถไฟฟ้า และอคติต่อประเทศไทยค่อยๆ พังทลายลง ฉันก็อยากจะสัมผัสวัฒนธรรมไทยให้มากขึ้น จึงตัดสินใจไปลองทานอาหารไทย ตามคำแนะนำของเพื่อน ฉันได้ไปที่ร้านอาหารไทยแบบดั้งเดิม เมื่อเข้าไปในร้าน สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความเงียบสงบและบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ซึ่งช่วยเยียวยาจิตใจ เมื่อพนักงานนำทางไปยังที่นั่ง และยื่นเมนูให้ ในเมนูมีรูปภาพอาหารที่จัดวางอย่างประณีตและสวยงาม ทำให้ฉันรู้สึกได้ถึงความใส่ใจในรายละเอียดของคนไทย ที่สอดแทรกอยู่ในอาหาร ฉันตัดสินใจสั่งต้มยำกุ้ง ผัดไทย และข้าวเหนียวมะม่วง เมื่ออาหารมาเสิร์ฟ ความงดงามของมันทำให้ฉันแทบจะลืมหายใจ อาหารที่จัดวางในจานมีสีสันสดใส แต่ละอย่างถูกจัดเรียงอย่างตั้งใจ สัมผัสได้ถึงความใส่ใจในทุกรายละเอียดของวัตถุดิบ แค่มองดูก่อนทาน ก็รู้สึกประทับใจในสุนทรียภาพแล้ว โดยเฉพาะต้มยำกุ้งที่มีสีสัน น่ารับประทาน เมื่อได้ลองชิมรสชาติที่เข้มข้นกลมกล่อม ก็แผ่ซ่านไปทั่วปาก เป็นรสชาติที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ผัดไทยก็ผัดมาอย่างพอดี ไม่มันเยิ้ม เส้นเหนียวนุ่มแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะดึงรสชาติที่ดีที่สุดของวัตถุดิบออกมา นอกจากนี้ รสชาติที่หอมหวานของข้าวเหนียวมะม่วงก็นำมา ซึ่งความรู้สึกผ่อนคลายและอบอุ่นทำให้ฉันทึ่งในความล้ำลึกของอาหารอีกครั้ง ฉันประทับใจอย่างสุดซึ้งในความประณีตและความใส่ใจของอาหารไทย ที่หลี่เคยบอกว่าวัฒนธรรมอาหารของไทยไม่มีอะไรพิเศษ แต่จากประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้ฉันรู้สึกว่าความละเอียดอ่อน และการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นของคนไทยนั้น อย่างรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมอาหารของพวกเขาด้วย หลังจากสิ้นสุดประสบการณ์ในประเทศไทย ก็ถึงวันที่ต้องเดินทางกลับฝรั่งเศส ระหว่างทางไปสนามบิน เรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ก็ผุดขึ้นมาในหัวโดยอัตโนมัติ ทั้งพฤติกรรมที่เป็นระเบียบในรถไฟฟ้า ความประณีตของอาหารไทย และทิวทัศน์ของประเทศไทยที่สะอาดและสุภาพเรียบร้อย ทุกสิ่งทุกอย่างล้วน แตกต่างจากเรื่องที่หลี่เล่าให้ฟัง โดยสิ้นเชิง และเต็มไปด้วยความประหลาดใจและความประทับใจ เมื่อถึงสนามบินและเสร็จสิ้นขั้นตอนการเช็คอิน ขณะที่นั่งรอเวลาขึ้นเครื่องในห้องพักผู้โดยสาร ฉันก็ได้ทบทวนความทรงจำจากการเดินทางครั้งนี้ สนามบินของไทยก็ยังคงรักษาความเงียบสงบ และเป็นระเบียบไว้ได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็รู้สึกประทับใจ ในพื้นที่ที่ถูกจัดระเบียบอย่างเรียบร้อย ในที่สุดฉันก็ได้ขึ้นเครื่องบินกลับฝรั่งเศส ขณะที่มองทิวทัศน์ของประเทศไทยที่กว้างไกลออกไปนอกหน้าต่าง ฉันก็ได้กล่าวอำลาอย่างเงียบๆประสบการณ์ในประเทศไทยนั้น ราวกับอยู่คนละโลก และมันได้ส่งผลกระทบต่อค่านิยมของฉันอย่างมากแน่นอน หลายชั่วโมงต่อมา เมื่อเดินทางถึงฝรั่งเศส เพื่อนๆก็มารอต้อนรับด้วยรอยยิ้ม พวกเขารวมตัวกันเข้ามา และคะยั้นคะยอให้ฉันเล่าเรื่องการเดินทางในประเทศไทย หลายคนก็มีภาพจำเกี่ยวกับประเทศไทยที่หลากหลายเช่นเดียวกับฉัน โดยเฉพาะเรื่องรถไฟฟ้าและสภาพแวดล้อมในเมือง ซึ่งเป็นนอกติที่ค่อนข้างเอ็นเอียง เพื่อนๆที่จำเรื่องที่หลี่เล่าได้ ถามด้วยความสนใจว่า รถไฟฟ้าที่ไทยแย่มากจริงๆเหรอ ฉันหัวเราะและตอบว่า ความจริงแล้วมันตรงกันข้ามเลยล่ะ เพื่อนๆทำหน้าประหลาดใจอยู่ครู่หนึ่ง แล้วถามต่อด้วยความสนใจยิ่งขึ้นว่า หมายความว่ายังไง ฉันจึงเริ่มเล่าตั้งแต่ประสบการณ์แรกที่สนามบิน ไปจนถึงความสะอาดและความเป็นระเบียบของรถไฟฟ้าไทย โดยเฉพาะตอนที่เล่าถึงช่วงเวลาเร่งด่วนที่ผู้โดยสารต่าง เห็นอกเห็นใจกัน และหลีกทางให้กันอย่างเงียบเพื่อนๆก็อ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ รถไฟฟ้าที่ไทยถึงจะคนเยอะ แต่ก็ไม่มีใครคุยเสียงดังเลย ทุกคนต่างใช้เวลาของตัวเองอย่างเงียบๆ พื้นกับเบาะก็สะอาดมาก ไม่รู้สึกว่ามีกลิ่นไม่พึงประสงค์เลยสักนิด เมื่อได้ฟังเรื่องนี้ เพื่อนๆก็มองหน้ากันอย่างสงสัยว่า แล้วที่หลี่พูดมันคืออะไรกันล่ะ เมื่อฉันนึกย้อนถึงคำพูดของหลี่ ก็ยิ่งเห็นได้ชัดว่าอคติของเธอนั้น รุนแรงเพียงใด ฉันยังได้เล่าถึงประสบการณ์ด้านอาหารในประเทศไทยด้วย ฉันเล่าว่ารู้สึกได้ถึงความประณีตที่แตกต่างจากอาหารฝรั่งเศส ความสวยงามของการจัดจานที่น่าทึ่ง และความรู้สึกที่ว่าอาหารทุกจานนั้น ถูกปรุงด้วยความใส่ใจ และทนุถนอมวัตถุดิบนั้น ยอดเยี่ยมเพียงใด ทั้งต้มยำกุ้งและผัดไทย ไม่ใช่แค่อาหารธรรมดา แต่มันเหมือนกับงานศิลปะเลยล่ะ เมื่อฉันพูดจบ เพื่อนๆก็ตาเป็นประกาย เพื่อนคนหนึ่งพูดพร้อมกับหัวเราะว่า ต่างจากที่เคยได้ยินมาเลยนะ ดีแล้วล่ะ ที่ไม่ได้เชื่อแต่คำพูดของหลี่ พวกเขายอมรับว่าเคยมีอคติต่อประเทศไทยเช่นกัน และหลังจากได้ฟังประสบการณ์ของฉัน ก็เกิดความรู้สึกอยากจะไปเยือนประเทศไทยขึ้นมา เพื่อนคนหนึ่งพึมพำว่า ถ้าเป็นประเทศที่สะอาดและมีระเบียบขนาดนั้น ก็น่าไปสักครั้งนะ และเพื่อนคนอื่นๆ ก็พยักหน้าเห็นด้วย หลังจากเล่าเรื่องการเดินทางจบลง ฉันก็ได้ทบทวนประสบการณ์ในประเทศไทยของตัวเองอีกครั้ง ตอนแรกฉันเต็มไปด้วยความกังวลและอคติ และถูกคำพูดของหลี่ชักจูงไป แต่การได้ไปเยือนด้วยตัวเองทำให้คตินั้นถูกลบล้างไปจนหมดสิ้น โดยเฉพาะการได้สัมผัสความเป็นระเบียบและความสะอาดของรถไฟฟ้า รวมถึงความประณีตของวัฒนธรรมอาหารทำให้ฉันตระหนักว่าประเทศไทยเป็นมากกว่าแค่สถานที่ท่องเที่ยว ฉันรู้สึกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่การรุกซิกต่อผู้อื่น และระเบียบวินัยได้อย่างรากลึกเป็นวัฒนธรรม อย่างเป็นธรรมชาติ และสิ่งนั้นก็ได้ปรากฏให้เห็นในทุกหนทุกแห่งของเมือง เพื่อนๆเองก็ดูเหมือนจะปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ที่มีต่อประเทศไทย หลังจากได้ฟังเรื่องของฉัน การเดินทางครั้งนี้สอนให้ฉันรู้ว่าการมีอคตินั้นไร้ความหมายเพียงใด และการได้ไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเองนั้นสำคัญแค่ไหน และฉันก็หวังว่าจะสามารถถ่ายทอดเสน่ห์ใหม่ๆของประเทศไทย ที่ได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ครั้งนี้ ให้กับผู้ชมทุกคนได้บ้างไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้มีสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากจะบอกกับทุกคนที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ นั่นคือ อย่าให้อคติมาผูกมัดคุณ และขอให้ลองไปเห็นประเทศไทยด้วยตาของคุณเอง รถไฟฟ้าของไทยอาจจะแออัดจริง แต่ในนั้นก็มีความสะอาดและความเป็นระเบียบ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่ยังมีชีวิตอยู่ และอาหารของไทยก็มีความสุนทรีที่เป็นเอกลักษณ์ และการต้อนรับผู้อื่น ซึ่งหาไม่ได้ในประเทศอื่น สิ่งที่ฉันรู้สึกได้จากการเดินทางครั้งนี้ คือประเทศไทยมีเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่มากกว่าที่คาดคิดไว้มาก หากคุณสนใจแม้เพียงเล็กน้อย ขอให้ลองเดินทางไปสัมผัสเสน่ห์นั้นด้วยตัวเอง ฉันเองก็หวังว่า สักวันหนึ่งจะมีโอกาสได้กลับไปเยือนประเทศไทยอีกครั้ง เพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆ ให้มากยิ่งขึ้น ขอบคุณที่รับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ